สวัสดีค่ะ Jomma Lin Airlines ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ Jomma Lin Airlines Jomma Lin Airlines ออนไลน์เลยนะ <laughs> Hello welcome to Jomma Lin Airlines Welcome ขอดูบัตรหน่อยนะคะ อี ห้า ฟ้าบอกแล้วไงว่าฟ้าจะบิน พ่อต้องฝากงานให้ฟ้าด้วย งานฟ้าเอาเรื่องแน่ คิดว่าฟ้าจะบินไม่ขึ้นงั้นเหรอ ฟ้าก็น้ำหนักไม่เท่าไหร่เองอะนะ เงินเดือนฉันออกเมื่อไหร่ฉันซื้อหมด คอลเลคชันนี้ซื้อหมด <laughs> วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้านะคะ inspiration มาจากพี่หมีนะคะ ช่องพี่หมีคาปูชิโน่นะคะ ก็วันนี้อยากจะเป็นแอร์ทิพย์ๆนะคะ ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้จอมกันด้วยนะคะ ว่าลุคนี้ผ่านไหม ผ่านไม่ผ่านยังไงบอกกันด้วยดูกันว่าแต่งหน้าลุคแบบเนี้ยแต่งยังไง นะคะ จะมีใครอยากดูปะเหอะ
ค่ะ ก็เริ่มกันที่ลง primer ก่อนเลยนะคะ ให้ทั่วหน้าค่ะ ลงไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเยิ้ม ต่อไปเป็นรองพื้น Hourglass ก็ทาทั่วหน้าเหมือนกันค่ะ ใช้มือลง อ่า แล้วก็อย่าลืมลงคอด้วยนะ เดี๋ยวจะแบบว่าหน้ากับคอไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ต่อเลย คอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์นะคะ ปกปิดเพิ่มเติมใต้ตานะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นแป้งฝุ่นของ Rimmel นะคะ เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งค่ะ อันนี้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ใช้ตามพี่มินะคะ ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วที่ขายตามตลาดนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องเหลาก็คือแบบ ดึงเชือกออกมานะคะ มันก็จะเหมือนเหลาให้เราเลย เขียนโกงๆนิดนึง เป็นสายการบินต่างชาติเนาะ เราก็จะเขียนโกงๆนิดนึง ต่อไปนะคะ เป็น Too Faced นะ ที่จริงมันเป็นแบบ bronzer highlight อะไรประมาณเนี้ย เราก็เอามาเขียน เราเอามาทาตานะคะ เพราะว่าสีมันสวย ออกส้มๆ อย่าลืมใต้ตาด้วย ดินสอเขียนขอบตานะ เราใช้ของเมลินดานะ ก็เขียนเข้าไปในขอบตาด้วยนะคะ แบบอารมณ์แขกๆนิดนึง อันนี้ อายไลเนอร์ของ Mistine ค่ะ ตวัดขึ้นหน่อยนะ เพื่อให้ดูแบบ สายฝอนิดนึง ต่อไปมาสคาร่าใช้ของ Mistine Hyper Curl ค่ะ ค่ะ เราต่อด้วยทาลิปของ Maybelline นะคะ อันนี้สียังไม่ถูกใจนะคะ ก็จะเปลี่ยน แต่ว่าเอามาทาแก้มก่อนละกัน เพราะยังไม่มีสีแก้มเลย ลิปที่ทาทับเพราะว่าหาสีไม่เจอนะคะ สุดท้ายเป็น contour แล้วก็ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เราก็จะใช้สีน้ำตาลรอบๆจมูกนะคะ ส่วนไฮไลท์นะคะ ต้องหาสีมุกๆนะคะ อาจจะเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองๆขาวๆนะคะ เพื่อที่จะมาไล่ดั้งแล้วก็ใต้ท้องคิ้วนะคะ
นี่นะคะ นี่ก็คือลุคที่แต่งตามพี่มินะคะ ซึ่งก็เป็นแอร์สายการบินกาตาร์มาก่อนนะคะ ซึ่งจอมก็อยากจะทำตามมากๆ วันนี้อยากจะเป็นแอร์แบบทิพย์ๆนะคะเอ๊ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูนะคะ ก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะสวมบทเป็นอะไรแบบทิพย์ๆนะคะ ก็วันนี้บ๊ายบาย